คุณเคยประสบปัญหาพิมพ์ย่อหน้าที่อยู่ในรูปแบบของหมายเหตุ จากนั้นกดแป้น Tab ไปที่บรรทัดแรก พบว่าบรรทัดที่ 2 ไม่ยื่นเข้ามาด้วย คลิปวิดีทัศน์นี้จะเฉลย 2 วิธีลัดเพื่อพิมพ์ย่อหน้าหมายเหตุ ให้เป็นรูปแบบสวยงามอย่างมืออาชีพ พร้อมแนะนำวิธีการประยุกต์ใช้ สวัสดีครับ Mr. Word Expert วันนี้เสนอเรื่องของการจัดย่อหน้าที่เป็นหมายเหตุ ให้มีการเว้นระหว่างคำว่าหมายเหตุ กับข้อความที่เป็นอยู่ข้างหลังหมายเหตุ ส่วนข้อความในบรรทัดที่ 2 ของย่อหน้าหมายเหตุ จะต้องเว้นเข้ามาด้วยนะครับ เรามาดูวิธีที่ 1 ครับ ขั้นแรกวางเคอร์เซอร์ที่ข้างหลังคำว่าหมายเหตุ จากนั้นกด Tab เหมือนเดิมขั้นที่ 2 นะครับ เลื่อนเมาส์ pointer ไปชี้ที่ปุ่มสามเหลี่ยมล่าง ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายของไม้บรรทัด จากนั้นกดเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้ลากเข้ามาครับ ก็ได้หมายเหตุแล้วก็มีการเว้นช่องว่างไว้ให้ และในขณะเดียวกันบรรทัดที่ 2 ก็เว้นเข้ามาด้วยนะครับ มาดูวิธีที่ 2 ครับ คุณพิมพ์คำว่าหมายเหตุข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นวางเคอร์เซอร์ไว้ที่ข้างหลังคำว่าหมายเหตุ ต่อไปก็กดแป้น Tab ต่อไปเลือกข้อความย่อหน้านั้น คลิก Insert ครับ แล้วก็ Table แล้วก็ Convert Text to Table นะครับ ตอนนี้เช็คดูนะ มันจะทำการแปลงย่อหน้าให้เป็นคอลัมน์นะครับ โดยมองว่าถ้าคุณต้องการทำเป็น 2 คอลัมน์ ซึ่งเกิดจากการกด 1 แท็บ มันจะมองคำว่าหมายเหตุที่คอลัมน์ที่ 1 คำว่าพิมพ์ข้อความคอลัมน์ที่ 2 ต่อไปดูที่ separate text เป็น tabs แล้วก็ตอบโอเค ต่อมาเลื่อน mouse pointer ไปวางทับเส้นแบ่งคอลัมน์จนเปลี่ยนจากลูกศรกลายเป็นลูกศร2ทิศทางในแนวนอน กดเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้แล้วลากเพื่อปรับความกว้างคอลัมน์ สุดท้ายกด Ctrl Alternate U เพื่อ Clear Format ก็จะได้ข้อความหมายเหตุแยกออกจากข้อความยาว โดยคุณไม่ต้องกดแป้นแท็บเพื่อกำหนดระยะเยื้องของข้อความในบรรทัดที่ 2 เป็นต้นมา เราสามารถตรวจสอบได้โดยการกด Ctrl P เพื่อสั่งพิมพ์สำหรับวิธีที่ 2 มีข้อดีก็คือ คุณสามารถปรับการตัดคำด้านหลังด้วยการลากเส้นขอบของตารางเข้ามาได้ เห็นไหมครับสำหรับแบบแรกที่คุณจะต้อง Shift Enter เพื่อตัดคำแล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปนะครับ มาดูการประยุกต์ใช้บ้างครับ ตัวอย่างนี้เป็นการใช้ตารางเพื่อการพิมพ์ประวัติผู้วิจัยทำเป็น 2 คอลัมน์ แต่แทรกหลายบรรทัดจากนั้นพิมพ์ชื่อนามสกุลไป ทีนี้ถ้าเกิดคุณไม่พอคุณกดแท็บแล้วพิมพ์ข้อที่อยู่เข้าไปแล้วก็พิมพ์ แล้วก็กดแท็บแล้วก็พิมพ์นะครับ หวังว่าคลิปวิดีทัศน์นี้คงเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณชอบกรุณากดไลค์ ถ้าใช่กรุณาแชร์ไปที่สื่อสังคมออนไลน์ที่คุณใช้ไม่ว่าเป็น Facebook Twitter Instagram นะครับ TikTok และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคำสัญญาณเตือนว่ามีคลิปใหม่มาแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ